สวัสดีครับผมเพื่อนๆสวัสดีตอนเช้าๆนะครับผม วันนี้จะมาอัปเดตนะครับ ที่ว่าเสียบยอด กับรากไทรไปนะครับผมทำตอ รากไทรนะครับ เราจะให้ดูระบบรากก่อนนะผมที่ว่าทำไปนะครับ เนี่ย เราก็ รากเดินดีนะครับผม สำหรับตอรากไทรนะครับ นี่ก็แตกนะครับผมอันนี้เสียบไว้4ยอดนะครับ ตายไปยอดหนึ่งนะครับเหลือ3ยอดนะครับผม นี่ก็ ใบกำลังเขียวนะครับผม ตรงนี้ ชำไว้ประมาณ6ต้น นะครับ6กิ่ง6ตอด้วยกันนะครับผม อันนี้จะเป็นเสียบ ตอคลุมด้วยหินนะครับ นี่ก็กำลังแตกใบนะครับผมนี่ครับ ยอดช้อนเงินช้อนทองนะครับผมกำลังแตกใบนะครับผม ใบอ่อนนะครับ เสียบ มันเขาน่าจะติดแล้วนะผมแต่ผมไม่ได้แกะถุงออก ถุงที่พันไว้นะไม่ได้แกะ รอเขาติดดีๆก่อนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตอเหมือนกันนะผมตอรากไทรเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นยอดใบร่วงหมดแล้วนะครับผม ใบเขาร่วงหมดนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับผม เอาไว้เขาแตกใหม่นะครับ นี่จะเป็นตอ ไทรย้อยนะครับผมตอนี้นะครับ ตอไทรย้อยนะครับผม เกาะด้วยหินเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับทำแบบด้วยแถมเกาะด้วยหินนะครับ เอาไว้ ชม ตอนที่ว่า ยกรากขึ้นแล้วนะครับผม อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผม นี่ก็เป็นตอ ไทรย้อยนะครับผม ใบเขากำลังแตกออกนะครับนี่ครับใบเขานะครับผมกำลังแตก นี่ก็จะเป็น ไทร เกาหลีนะครับผม ก็เสียบประมาณยอดหนึ่งนะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับผม อันนี้ เกาะด้วยหินนะครับ เนี่ย ก็แข็งแรงดีนะครับผม ยอด เสียบยอดนะครับ แข็งแรงดีมีตายไปบางส่วนก็ไม่เป็นไรนะผม ผมก็ไม่เก่งสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆ พ่อแม่พี่น้อง ได้เห็นนะครับผมว่าการเสียบยอด ก็ติดเหมือนกันนะครับผม ไว้คราวหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ